สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับแปดหลอดสอดรู้ครับผม วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับบรรยากาศ คึกคักมากครับวันนี้วันศุกร์ครับเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆครับ พาไปชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนของเซ็นทรัลเวิลด์ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูโดยรอบนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ที่นี่เป็นตัวการ์ตูนโป โปเกมอนนะครับ สวยมากๆเลยครับ นักท่องเที่ยวคึกคักมากเลยครับ แล้วก็มีน้องๆเด็กๆมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยครับ ตรงนี้สวยงามมากเลยครับ เป็นซุ้มนะฮะประดับด้วยไฟครับ กลมๆเดี๋ยวเราเดินไปดูทางโน้นกันครับว่ามีอะไร น่าดูบ้าง สวยมากๆเลยครับ บริเวณหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็ จัดแสดงเต็มเต็มหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ด้านนู้นเป็นฝั่งเกสรพลาซ่าครับเดี๋ยวเราดู ฝั่งของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามมากเลยครับตัวการ์ตูน เอ่อ โปเกมอนครับ นักท่องเที่ยวเยอะครับ วันนี้วันศุกร์ครับ สวยงามมากๆครับ นักท่องเที่ยวก็มีหลากหลายครับ มี ชาวต่างชาติเยอะมากครับ คนจีนฝรั่ง แล้วก็ พี่น้องชาวตะวันออกกลางครับ ตัวการ์ตูน โปเกมอนตัวใหญ่ๆเลยครับ สวยมากตรงนี้แล้วก็ต้นคริสต์มาส ตรงนี้ก็มีมุมถ่ายรูปครับ คึกคักมากๆและตรงบริเวณ ต้นคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ
वो बेचारे कितने बार।
คนค่อนข้างเยอะครับ มีน้องๆก็มาถ่ายรูปกันด้วย ประดับไฟสวยมากครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางขวามือนะ มีการ์ตูนน่ารักน่ารักมาโชว์ครับ สวยงามมากเลยครับ ตัวอะไรบ้างเนาะ ฝั่งนี้เป็นโปเกมอนนะครับ สวยๆเลยครับ เด็กๆเยอะครับ น้องๆมาถ่ายรูปกันเยอะมาก วันนี้วันหยุดครับ มากับผู้ปกครองมาถ่ายรูปกัน ผ่านไปผ่านมานะครับ พาบุตรหลานพาเด็กๆมา มาชมกันได้ มุมนี้คนเยอะครับ เด็กๆเยอะ สวยงามมากครับ แต่ละคนก็มาถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่กันครับ สวยมากๆ มุมนี้สวยมากครับ สวยมากๆครับ สวยมากๆเลย เซ็นทรัลเวิลด์ครับ เดินทางมาสะดวกครับ รถไฟฟ้า รถสาธารณะ เยอะแยะเลยครับ สวยมากๆครับท่านผู้ชม ว่างก็แวะมานะครับผม คึกคักมากครับ หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ถ่ายอะไรกันหรอ ถ่ายอะไรกันหรอ เธอถ่ายอะไร
ทุกคนก็มาถ่ายรูปครับโปเกมอนเยอะมากครับ สีสันสดใสเลย มีทุกเพศทุกวัยอะครับวันนี้ สีสวยครับ สีเหลือง สวยมากๆครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยว แวะมาถ่ายรูปได้นะครับ คึกคักมากครับท่านผู้ชม มีทุกเพศทุกวัยครับ ถ่ายรูปกัน ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวชมนะครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ งานจัดแสดงถึงสิ้นปีเลยนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ